ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีวันที่ฉันไม่ต้องปิดบังตัวตนของฉันอีกต่อไปไอ้แกรมแกอยู่ที่ไหนแกออกมาไอ้แกรมไอ้แกรมแกออกมา ไอ้แกรมแกอยู่ที่ไหนแกอย่ามามุดหัวอยู่ตรงนี้นะแกออกมาให้ฉันเจอฉันรอแกอยู่นี่
นี่ ติดกิ๊บ แกมาอยู่หลังฉันนี่ ป้า ป้าเข้ามาในนี้ได้ไงอะ
ก็ถ้าประตูมันเปิดอยู่ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้
เฮ้ย อีป้าที่น่าคุ้นๆว่ะ
พี่แพมไง พี่แพมที่เราเจอที่บาร์
จำใส่ซิลิบัมของพวกแกไว้ให้ดีเลยนะฉันชื่อเจ๊พรไม่ใช่พี่แพม
พี่แพม เจ๊พรมาทำอะไรที่นี่ครับ
ฉันก็มาตามหาเจ้านายของแกไงแกอยู่ที่ไหนไอ้แกรมไอ้แกรมแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้แกรม ฉันรู้นะว่าแกดูฉันอยู่ แกมองหน้าฉันเอาไว้ให้ดีฉันเจ๊พรฉันอยู่ที่นี่แล้วแกออกมาได้แล้ว
เจ๊หนักแล้วนะ เจ๊คุยกับกล้องวงจรปิดแล้วคุณแกมเขาจะรู้ได้ไงอะ
ทำไมถึงจะไม่รู้ล่ะ
เอาก็กล้องมันเสีย
เสียก็ไม่เป็นไร พวกแกไปตามไอ้แกรมมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
คุณแกรมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เจ๊รู้จักเขาเหรอถึงมาตามหาเขาเนี่ย
นี่พวกแกคิดว่าฉันโง่ไม่รู้จักพวกแกงั้นเหรอ ติดกิฟ นางเด็กเริงเมือง กับอีพี่ชายพ่อหนุ่มนักรักหนึ่งคืนได้หลายคน แล้วเพื่อนพวกแกหายไปไหนกันหมดล่ะนางสกายนางชบา ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอีเจนี่มันรู้เรื่องพวกเราเยอะไปปะวะ
นั่นดิ รู้ได้ไงวะ
ทำไมฉันถึงรู้เรื่องใน Glamorous Airlines ได้มากขนาดนี้เหรอ ก็เพราะว่าฉัน มี
อุ้ยใจเย็นป้า
ใครป้าแกปล่อย
ครับคุณป้า
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้บอกให้ปล่อย
เป็นไรไหมเนี่ย
ยังไหวยังไหวเหรอดีงั้นฉันวิ่งต่อไป
โอ๊ยพอเดี๋ยวค่ะเจ๊
สิริปืนที่ฉันบอกให้แกเอามาอยู่ที่ไหนเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลย
หนูไม่ได้เอามาหรอกเจ๊เจ๊จะทำอย่างนี้เลยนะหนูขอละให้หนูบวชให้ก็ได้
สิริจะกลับไปกระดอนแน่เฮ้ยปล่อยปล่อยฉันปล่อย ปล่อย
ฮัลโหลหมอวังแล้วคะ หมอคะเจ๊พรบอกว่าจะจ่ายเพิ่มให้หมออีก100,000ถ้าหมอพูดว่าหยุดเถอะพรวันนี้ไม่ใช่เลิกดีสู้วันนี้มีแต่จะแพ้กับแพ้ตามนี้นะคะหมอดีลค่ะ
หยุดเถอะพรวันนี้ไม่ใช่เลิกดี สู้วันนี้มีแต่แพ้กับแพ้นะ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นคนงมงายล้านคนพูดไม่เท่ากับหมอดูห้ามครั้งเดียว
และมาทำกันอย่างนี้คืนนี้ฉันคงจะ jet lag พบกับใครที่เคยจะมาทำหัวใจแตกไกลกันอีกนิดเข้ามาที่ Jetlag Come on baby คืนนี้ฉันคงจะ jet lag Jet lag Jet lag เห็นเธอแล้วทำน้ำลายแตก Jet lag Jet lag you make me feel like jet lag Jet lag Jet lag เห็นเธอแล้วทำน้ำลายแตก